ไหวเปล่า
Feel my fury!
มาดิแพนด้านะแพนด้าแพนด้าฮะ
You're in trouble now.
You have defeated an enemy.
เกิดไม่ทัน
I don't know much. Feel
Enemy ultimate.
มาดิป่าเฮ้ย มาดิป่าน่ะ
Down.
ป่ามาทีดิป่า
Stop right there! ป้อมเลนกลางของเรา
ไหวเหรอไหวเหรอฮะ
Void.
อันติไม่มีอันติไม่มีแต่เล่นได้อยู่นะ
Ultimate.
You're in trouble now.
เออ
You have defeated an enemy. Legendary. Your team has destroyed a tower.
You're in trouble now.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เจอกับแพนด้าวะไหวแน่นอน
Live in the sun, or die in the shadows.
จริงๆผมว่าจะหยิบโอเมนแล้วแต่ไม่ทันนะกาฟิลไปแล้วเหรอกาฟิลหายไปไหนแล้วน้องไม่คุยกับพี่ต่อเหรอมาดิยังเชิงไปก่อนดินี่นางเชิงยังเชิงยังเชิงโอเคมันเอาคิวมาเป็นสองป่ะสองป่ะไม่สองด้วยดิโอ้ย
ป้อมเลน Dark ของ เราถูกโจมตี
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เชิงเก่งอ่ะดูเชิงอ่ะดูเชิงอ่ะดูทรงดูทรงอ่ะทำทรงอ่ะไม่ออกผมก็ไม่ออกคุณไม่ออกผมก็ไม่ออก
Family above all.
สโลไปหนึ่งกลุ่มมันน่าจะมีฟาดอีกตัวทีนะมั้งเอมิลี่ผมเตะเฮ้ยโอ้โหละอ่าน
Stop right there!
คอสเอออุตส่าห์ให้คิวไม่ใช่อะไรหรอกจะตาย <laughs> ผมเตะสามสี่พันเองอ๋อ
Stop right there!
เออเอามาให้มันดิ
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
I don't know much, but I know how to kill.
แพนด้ามาวะ
Dragon and Slayer
มีพันเด็ปะเนี่ย
An enemy has been defeated.
น่าจะมีพันเด็มั้ง
Slayer has been defeated.
They won't know what hit them.
Dragon has been defeated.
จะไปบนไม่ทันว่าจะว้าไปบนซะแล้ว สวย
An enemy has been defeated.
สวยนะคอสสวยเลย
Stop right there!
Live in the sun or die in the shadows.
คืออย่างนี้ผมก็ไม่ต้องมาช่วยใครละอุ้ยแพนอุ้ยอุ้ยอุ้ยกาลี
An ally has been defeated.
ว่าจะวาซะหน่อยตั้งใจเล่นก่อนตั้งขอตั้งตั้งใจเล่นก่อนแล้วกันนะครับผมไหวเปล่า
Feel my fury!
มาดิแพนด้า
You have defeated an enemy.
นะแพนด้า อะแพนด้าฮ่าฮ่าไหวเหรอแพนด้านะ
Family above all.
แพนด้าก็แค่นั้นแหละครับผมบอกเรื่องกันวะจะไปจะไปช่วยบนทันปะวะทันนะมั้ง
An ally has been defeated.
บนไม่ทันแน่เลยวะเอ้ย
I don't know much, but I know how to kill.
เอ้าไม่ไปเหรอ
An ally has been defeated.
คิดว่าไปนะเมื่อกี้
Live in the sun
ก็เลยปล่อย
or die in the shadows.
ต่อว่าแพนด้า กดวาผิดว่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกิส่งออกไป
กดวาผ ด จะไปแล้วไม่ไปอะไรอะไรนะเรานะอะไรนะอะไรเอาฮิวเลยเหรอถึงก็ฮิวอ่ะน้อง
Lindsay! Yeah!
เตะสบายเลยผมเนี่ย
Ta! You're in trouble now!
สัตว์เอ้ยอุ้ยเจ้าคาวบ้านเขาหน่อย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
สองสามสี่ตายตายความยิงว่าแล้วโอ้ยเล่น
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ลึกไป
Power.
พลาดด้วยพลาดจังหวะ
Lindsay!
My burden is my strength.
คือแพนด้าผมผมไหวแน่นอนแพนด้านะเออเอามานะเอามานะ
Ultimate!
Yeah!
ไม่ติดแล้วบนใครกันก่อนฮัลโหลเพื่อนเพื่อนผู้ นาย
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
แล้วผมต้องไปช่วยไหมเนี่ย
Nice assist!
กดบ้านนะไหมเนี่ยเอากดป้อมไม่ได้ด้วยโอเค
I don't know much, but I know how to kill.
เฮ้ยมีนาตยาอยู่เอลซ้ายวะ เออเฮ้ย ทำอาหารแล้วโอเคได้ครับผมกาฟิลได้ครับ
Live in the sun.
An ally has been
ถอย
เฮ้ย
In the shadows.
defeated. Enemy double kill!
โอ้ทีม
An enemy has been defeated.
Feel my fury!
ไม่ไหวกับมันแน่เลยวะ ว่า แล้วไม่ไหวกับมัน
You have been defeated.
มันแรงขนาดนี้เลยวะซานิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกแค่
You're in trouble now.
You have defeated an enemy.
เกือบ ไม่ทัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี โจมตี
เฮ้ยมันแม่งเอ้ย แต่ละตัว
An enemy has been defeated.
กลางนี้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 เข้าดิ
Your team has destroyed a tower.
เออ
Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ไม่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จะถอยมันตั้งรับก่อน
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เคลียร์ creep เลนมังกรที
มันก็เคลียร์ดิอยู่ล่างเนี่ยเฮ้ย ยี่ตัวแล้วตัวบางฝั่งเราสองตัวนะสามตัว
I don't know much.
Enemy ultimate.
มาดิป่าเฮ้ย มาดิป่าน่ะ
Down.
ป่ามาทีดิป่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหวเหรอไหวเหรอฮะ ไดมอนด์เองไอ้หนุ่ม เอาดีเนี่ยเอาดี
As expected.
ละที่ผ่านแล้วกูจะตายแล้วกูตายแล้วเอ้ยกูทำกูตายกูตายขอโทษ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 
An enemy has been defeated.
เออเอามันดีมึงไหวเหรอ เออ
Double kill.
เอ๋ด้วยว่ะ จะตายละ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
กลับละตัวใครตัวมันละ
My burden is my strength.
ถอย
ไม่ไหวก็ถอย
An ally has been defeated.
โอ้ยทีม
An enemy has been defeated.
ต้องเปลี่ยนเป็นล็อกชิล
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Live in the sun, or die in the shadows.
เก่งมาจากไหนได้ไหมเอา
They won't know what hit them.
มันน่าไปหมดแล้วเหรอ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เออปล่อยบนสวย
Family above all.
อะไรนะ
รวมตัว
โอ้พี่พี่ขอโทษเอ้ยเอ้ยคิดผิดเอ้ยคิดผิดไม่น่าเล่นเลยนี่นี่นี่
รวมตัว
ฮัลโหล my friend ฮัลโหล my friend นี่อาราอลิกูอยู่ล่างด้วย
Back.
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เป็นอะไร เอ้ยรอดปะน่ะ
An ally has been defeated.
ไม่รอด
Holy Dragon has been defeated.
I don't know much, but I know how to kill.
สุกะ เลือดเหลือ น้อยแล้ว
Your tower has been destroyed.
ยังไม่มีอันติวะ อันติไม่มีอันติไม่มีจะเล่นได้อยู่เนาะ
Ultimate!
You're in trouble now!
เออ
You have defeated an enemy!
คือรอล่างสองปะเอาอีสูนี่ว่ะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อ๋อมึงได้ออกมาเพื่อนมึงมึงเอาอะไรออกมามึงออกมาก่อนไม่ไหวไม่มีอันติก็รู้ว่าอยากเล่นนี่ก็อยากเล่นเหมือนกัน
My burden is my strength. Stop right there! Ha!
ดับแดงขึ้นดับแดงแล้วผมขึ้นดับแดงดักเล่นได้ปะวะคิดถูกไหมเนี่ย
Family above all.
ยอดพนิชเฉยบนปล่อยเยอะปะวะ
Your tower has been destroyed. Dominating.
ถอย
An ally has been defeated.
เป็น บน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Double kill.
ได้น่ะได้ทุกการน่ะสวย
Onslaught.
Both hate and love are weapons in my arsenal.
นาตยามาแล้วจ้าไม่ทันมันกลับบ้านแน่เลยวะอืม
Live in the sun, or die in the shadows. I don't know much, but I know how to kill.
เอาสิ เนี่ย ก็เอาสินี่ก็ไล่เหมือนกันนะน้องไม่ใช่ไม่ไล่เอ้ยนาฬิกาล่างวะ
Bloodbath.
Feel my fury!
อุ้ยแพนด้าอุ้ยแพนด้า มอบ
You have defeated an enemy.
แพนด้ามอบ มอบจุดจบ
รวมตัวเลน Dark Slayer
แพนด้ามอบจุดจบทั้งน้ำตา
My burden is my strength.
พาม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 มึงหลายรอบแล้ว
รอในพุ่มไม้ก่อน
Your team has destroyed a tower. Legendary! Your team has destroyed a tower.
You're in trouble now!
เฮ้ย
Ultimate!
เก่งมาจากไหน
Shut down!
So
โจมตี Dark Slayer
Family above all.
เปล่าซักสิ
รวมตัว
Legendary!
เฮ้ยกิลเดอร์
รวมตัว
เออเล่นเกมใหม่เล่นเกมใหม่อยากเล่นเกมใหม่แล้วโอ้ยมันแรงยังวะกิลเดอร์
An enemy has been defeated.
อุ้ย
You have been defeated.
อีเทลยังไม่แรงอีกเหรอจบเถอะเอ
Legendary! Double kill!
อ จบแล้วนะมั้งจบแล้วแหละ
รวมตัว
Triple kill!
Shut down.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
จบสักที
Victory!
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Gone and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a